บ้านคู่เราป่ามันโดดครับนั่นนะครับโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ก้อยหอยสมุแดงต้มปลาข้อใหญ่ หัวยี่กันนุ่ย ปักเงิน โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเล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 ยมาละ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 ไปเร็ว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  ล็อกล็อก มาแล้วมาแล้วกลางมันอยู่กลาง มันอยู่ในตมป่ะ อุ้ยเนี่ย คุณรู้เนาะ ไปแล้ว มันไม่โอ้ โห เล็กมาไหน มาครับผมมื้อนี้ ออกไม้สู่ป่าคือเก่าแล้วครับผมเหมาไว้ กลางทงเลยครับผมเป็นไฮนา มื้อนี้ อีกแล้วครับผมสูบปลาอีกแล้ว <laughs> กินยังไม่ได้เหมือนอยู่ครับ <laughs> สูบอีกแล้วมาเกินโลเห็นว่ากินอยู่พูน มา ที่บ้านหมู่สิบกับผู้บ่าวซอยจัดตันคือเก่าแล้วครับผม แกงเดิมครับผม ครับบิดบริการครับ <laughs> เล็กเดินครับ <laughs> เล็กเดิน มาดักไว้ก่อนครับผมเพราะว่าเห็นมากลป้านคู่เราป่ามันโดดครับนั่นนะครับโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว
จะแม่ไม่เห็น
โดดอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว
มึงมามึงยืนถ่ายอยู่นี่มึงมาต้องไปไงมา
เอาถังมาถังมา
น้ำติงนะคือ นั่นวะ
โดดอีกแล้วครับ โดดอย่างเดียวไปล่ะ
แต่น้ำติงนะมึงพากันยืนอยู่นี่นะมึงไปไหน ยืนอยู่ฟังคุณ
มันโดดขามบ่บอก
มันที่โดนแล้ววันนึงอะนะ
มันโดดขามดิ
ไปหาใหม่มาไป
เดี๋ยวกูตัดไม้ยาวๆให้
โดดขามหมดแล้วครับผม <laughs> แต่ว่าได้สูบกัน4-5 ตัวแล้วครับคุ้มมันเอามือนี่ <laughs> นี่ตัวยังไงอยู่ครับ
เนี่ยมันเป็นตะมนออกทุกคน
มารอรุ่นครับมารอรุ่นแห้งได้ยินเสียงน้ำแห้งสิออกหลายครับ ได้ยินเสียงเคียง พี่ มันจอบทะโดดครับผมมันจอบทะโดดอยู่เห็นหัวแล้วนี่เห็นหัวน้ำมูนี่มันจอบทะโดดแล้ว งาไม้มาด่านไว้สิ เพราะมันสิรู้ว่ามันเป็นปลาไม้มันบ่โดดดิ
เป็นน้องอยู่
เป็นน้องมึงนั่นแห้งเลิกกัน นี่ช่วงน้ำท่วมครับผม
ไปแล้วตัวเองแล้วคุณ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ต้องมึงครับต้องมึง โอ้ยเกือบกูกับบ่มีเนาะมาหอยแห้งไหล สักมาห่างๆก็ได้ เดี๋ยวเราสิกัดด้วยงาไม้ครับผมหลอกตามันไว้ ตรงเมืองตลอดครับเพราะว่าช่วงน้ำท่วมนี่ท่วมขึ้นมาฮอดปีเลยครับผมมันท่วมขึ้นมาแล้วป่านี่มันสิมากักอยู่น้ำให้หน้าเข้าเจ้า น้ำพวกนี้นี่เป็นน้องให้นะ แต่เป็นสาหลวงครับผมสาใหญ่ของหมู่บ้าน ป่ากันไลครับประโด บรรยากาศครับ บ่าย 2:30ครับ เก็บกับ4 โมงคนละมึงละ <laughs> ออกบ้านสวยครับมื้อนี้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับผมโดดขาบมาอยู่ แล้วกระโดดขึ้นอยู่ทั้งกันฝุ่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ ตั้งอันตั้งโดดครับจะโดดอย่างเดียว รอลุ้นกันครับน้ำก็ยังว่าในโบกไหลมันโบกไอ้เทียบบ่เนี่ย
บ่ ฮะ
มันโบกไอ้เทียบบ่เนี่ย
ว่ามันบอกว่าสัตว์
เฮ้ย กวนบ่โบกไอ้เนี่ย
ว่ามันซึมเขาอยู่นะมันเป็นของสุดปุ๋ยเนาะ
นี่นะ
เออ น้ำทั้งเขานั่นน่ะ
เนี่ย ว่าโบกไอ้เทียบไว้ล่ะ เหตุการณ์บ่คาดคิดครับสูบยังได้กับบ่บก น้ำเขานี่แหละเนี่ย ว่ามันเขานั่นแหละสูบยังได้กับบ่บกไว้ล่ะ บ่เห็นว่าวีแววแม่สิบกเลยไหม
ตามจริงนั้นบกแล้วเนี่ยเอานี่ถุงปุ๋ยเนาะมันถุงปุ๋ย
โอ
มัน้ไปหมดออกหมดแล้วคุณ
ย ยังบ่บกจักเทียครับผม
โอ้ยไปเบิดแล้วบักวัก
ยัง
พอมันคักๆเลยอยู่เนี่ย
บ่
เออ
โอ้เป็นท่อเล่นบ่
พอแขนเขาได้คนนั้นบังดู
โอ้ย อัดสิตมอัด โอ้ก็บ่บกเทียแล้ว
โอ้ยมันก็ไปเบิดนี่แล้วเนาะ ไปเบิดแล้วซุ่มอยู่นี่
สุดท้ายเป็นท่อครับอยู่ข้างล่าง <laughs> ว่าอยู่มันบ่บกเกีย
ไปเบิดแล้วไปเบิดแล้วป่าเนี่ยกูบอกเลย
โอ
ออก้ไปน้ำพ่อเบิดแล้ว
ปลาตัวเดียวเนาะ โอ้ก้อยหอยชะมดแดงกับต้มปลาควายใหญ่
เดี๋ยวอยู่ตรงไหน ปักนี่
โอ้จิบเขามาน่ะสู เขาบ่มีน่ะ
เฮ้ยทำไมล่ะ คันชะมดแดงบ่
เจ้ากินนี่กูบ่ได้
ซุยเอาไปคั่นได้แดงนี่
สุดยอดครับก้อยหอยชะมดแดงใส่หัวปี
ตุ่มเรานี่เนี่ยบอกใครเนี่ย
เนี่ย
เสียบซุยนะเอาไปใส่แดงแน่นบอกกูเลย
บ่ตัวมันเด็ดหน่อย
ไม่ใช่บักพริกผงอ่ะ
มันทึ่งๆเลยเดี๋ยว มัว ลิกันนุย
มีกันนุ่ยเนาะ
อันนี้ใส่ไป
สูบยังไงก็บ่เหมือนครับ โอ้ยมันโดดข้ามบ่ โอ้ ของแท้ครับของแท้ มันต้องกันที่ กำจนหายใจบ่ออกแล้ว
เดี๋ยว
เอาดีๆแล้วนะ เอาน้ำใส่คุซะ
บ่
เดี๋ยวจิไปเมืองครับผม เอาหนู มันไปแล้ว โอ้ยใหญ่เลยล่ะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว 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 โอ้ย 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 ชิบหาย ตัวบักแย่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว ตัวบักใหญ่เนาะอยู่นั่นเนาะ ได้ปะ โดดข้ามนี่มีตัวใหญ่ครับ โดดข้ามมาให้นี่ โดดจากนี่ข้ามมานี่ บอกเลยคำเดียวว่าตัวใหญ่แห้งครับ
เอาแม่
มา
ไปเลยครับ
พอปลาใหญ่แล้วครับ โบราณครับ
ปักเงิน
โคตรตีครับ
เดี๋ยวครับลุ้นกันครับ
สูตรโบราณครับ หาหมองโจกเขาก็ไม่ได้ปะเนี่ย โอ้ยอยู่
ดูครับอยู่ครับเอาเลยบัตร เอาเลยพี่น้อง
เอาทั้งนี้ทั้งนี้ หมุนก่อนหมุนก่อน
เบิ่งครับเบิ่งวิธีการจับปลาครับ
อยู่ครับอยู่ โอ้โหใหญ่เลยล่ะ
ไงบ่ครับ
ใหญ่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 เฮ้ย
ไงโอ้ยออกแล้ว
บ่ออกบ่ออก บ่ออก
กำยัน เบิ่งครับเบิ่ง
อยู่ในนี่แหละ
ผมเสียจับปลาครับ
มึงหัวมัน
เบิ่งครับเบิ่ง
เอา
เรียบร้อยครับ
โอ้ยบ่อยู่
โอ้ยอยู่ครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง มองแดดมองแดด
โอ้ไปแล้ว
ไปทำ เอากล้องคือดับ
เฮ้ยโอ้ไปยัง โอ้ยไปซ้ำ
ไปทางไหนมันอยู่นี่ละมันอยู่นี่ละน้ำมันเลิกนะ อึ๊บอยู่บ่พี่น้อง
อยู่ปะ
มึงหนึ่งหลุดครับมึงหนึ่ง อยู่บ่
บ่มีปะ
เดี๋ยว มันอยู่แถวนี้ได้ ตีนเคี้ยวบ้างตีนเคี้ยวบ้าง
มีปะ
เวลาอยู่ดิมึง
โอ้ย นี่เด็กเลยวะ
นี่นี่นี่หัวมันน่ะนี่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  เอาเลยนี่เอาเลยนี่ มาละมาละเอาละเอาละกึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปแล้ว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  ออกออก
เย้
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วมันจริงจังมันจริงจัง
เป็นไงพี่น้อง
ไป เดี๋ยวมัน ปล่อยอีกแล้วครับผม แล้วจะเป็นตัวน้อยอยู่
มาครับ ลุ้นกัน
โอ้น้ำไหลอยู่เนี่ย ว่าสีน้ำหน่อย
ต้องเปียงลง
แม่น น้ำไหล ว่ามันน้ำหน่อยฮะมัน
เดี๋ยวยุบยุบยุบอยู่นี่พุ่นนะ
เฮ้ย
นี่ตรงนั้นแหละ
โอ้น้ำมันเลิก
เลิกบ่
น้ำเลิกน้ำเลิก ไป
อีกสาว
หาหมองไม้ครับ
นำเลิกครับ
ต้องถ่ายจังหน่อยก่อนถ่ายจังหน่อยก่อน เดี๋ยวเขาจอบบอกก่อน ป่าเจ้า หาขัวเอ้ย ปลาเข็ง
เข็งข้อหน่อย
ปลาคอหน่อย เอาแล้วเอาแล้ว
ข้อหน่อยพี่น้อง
ตัวน้อยก็เอาครับ ตัวน้อยก็เอาจากวันนี้ ข้อน้อย ไปเดี๋ยวรอส้มอีกจากบืนครับผมรอส้มอีก มันบ่ทันได้โบกครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับ
หมุนมาทั้งนี้แหละครับผม หมุนวับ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 มานี่ แล่นจวดๆเลยว่ะ ไปแล้วครับโดนขามไปแล้ว เย้ ตัวใหญ่วะท่าน มันกินนุ้ยครับแล้วกินนุ้ย มากินนุ้ย ข้อยังวะ
ทำกว่าทำกะ
หำอีกแล้ว หำสุขีบ แล้วกินนุ้ย
ลิกันนุย
ว่ะ
เขาเปิดมัน โดดนี้โดดนี้เลย ลิกันนุย
มันเห็นคืนบ่อน ปลาเข็งอะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปไปไป พักเบรกครับพักเบรกครับกินเขา
จบครับจบ
<laughs> จบพักเบรกครับชูมายืนเหี้ยอยู่นี่
เออ
<laughs> รู้ไปแล้ว
บอกให้ไปก็บอกไปยืนกันอยู่กูอยากคู่กัน
<laughs> กูลง แล้วก็ถือไฟ <laughs>
โอ้ยมันสอนหน่อยพูด มันต้อง
มึงเฮ็ดให้แม่
โอ้ย
กูหอนเลย
ครับข้าวเที่ยงไปเนี่ย ก้อยหอยต้มปลา
หอดเศร้าไป
แก้วเป็กครับแก้วเป็กปลาแดก
มึงหนาเสียบ
ปลาแดกแก้ว3 มือแล้ว
มึงหนาเสียบ
ว้า ผู้ใหญ่บ้านมื้อนั้นบ่ได้ลงน้ำเด้ต้อง เฮ็ดเด้ มื้อนั้นนั่งสร้างอย่างเดียวเด้ มื้อนี้บ่ให้กินว่าเขานะ เดี๋ยวรอแนวจวดกันครับผม
ตอกให้กดหายก่อนดูเกิดมึงเงินคนติดตามอะไรนะ ถ้าใครก็จะเอาก็คือเอาไปส่งเลย
เห็นบ่
เออ
ใส่ละปลาตัวปลาอยู่ใส่ละ
เดี๋ยวให้มากๆเป็นผู้นะ
มันมีตัวปลาก็เท่าอย่างนี้
นี่
ยกสองครับ กินข้าวยิ้ม เอาแล้วเอาแล้วเลย มา มันอยู่ในตุ่มบ่
กูรู้อยู่เนี่ย
โอ้คูรูเนาะเฮ้ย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  ไปแล้ว โอ้ย รอดดัก
เป็นอะไรเกี่ยว
ใส่คูไปเลย มันนิ่งมันนิ่ง ย่างไก่อยู่เลยจี กินขวดเอา นี่ปลาคอ คอใหญ่ คอใหญ่ปลาคอใหญ่ ยังไม่ยัง โอ้ ของเทียด้วยเนี่ย เอามันไหมเอามันไหม โอ้ โอ้ไก่อยู่
ต้นวันนี้รีบควัน
3 ตัวโลนะ
คือใครสวบ
ของเทียของเทีย บ่หาอีหลีนี่บ่ได้ดินี่
บ่ได้แล้ว
หมุนแห้งไว้ล่ะ โอ้ ไหน ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เน็กคอหน่อย เน็กคอบานเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้ ปลาสด
ไหน อยู่นี่ละสันนะ ขึ้นเทิงแล้วบ่ ขึ้นยางมาอยู่วะ ยังวะ ยังล่ะ เอียนบ่ ก็น้อยครับ มันหนดีชิบหาย มา เอา เอา เอาโอ้ย หลุดมือครับ หน่อยเกิน พอน้อยครับพอน้อยละ ในคอน เงาไปทั้งนั้นแหละ ตอนนั้นไปตอนนั้นไป เฮ้ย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 สวดรถสวดรถมองนี่ มองกันละสวดรถ หัวมันเข้าปลา สวดเลยวะ มันถอยหลังแล้วบ่ บืนอีกแล้วบืนอีกแล้ว คอ โดดอีกแล้ว คอใส่นี่หิลายครับ เห็นอีกแล้ว ตัวนี้สิใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า หาก่อน เอาแล้วครับเอาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย เร็วเลย งือตัวนั้นบ่ เฮ้ยเฮ้ยหลุด หลุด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  เฮ้ย ตัวน้อยหลุด ตัวนี้บ่
นี่ละ
โอ้
เหยียบตักออก ไปอยู่มันดินก่อน
ตัวน้อยหลุดมือแล้วครับ เอาเปรี้ยว
เอาเลย
<laughs> หมุนตุ่มเนาะ เฮ้ย
บอกว่าจะเตียงมือมั้งเอาไหม ถ้ามันเป็นมือมันก็บอก ใส่ตัวนึง
อยู่ในหลุมเลย
พิษ ภาษาเนี่ย
เตรียมอยู่ปะตี ถ้าเวลาพอปิ้ง
หลายบ่ได้ดอก หาร้อยบ่ได้มันต้องสูบกัน น้องอันน้ำนะเอา นั่นน่ะเบิ่งสูบ
เฮ้ยนั่นบืนขึ้นแล้วบืนขึ้นแล้วบืนทั้งน้ำเลย บืนขึ้นไปนั่นนะ เฮ้ยมันบืนตัวหนามึงกันแหละ ตัวนานั่น มึงน้ำไหลน่ะ โอ้ประคอหน่อยครับ
มาประเตรียมพ่อเนาะ
คอหน่อยครับ เร็วแฮง นี่ เออมา เร็วเร็ว จูรูจูรูอยู่นี่ เห็นละเห็นแต่หลังวะ
ตัวนะ
คุบเลยคุบเลยโอ้ย
ไปแล้ว
อยู่นี่แหละ อยู่ตีนกูเลยละที โอ้ย เตะบาดเดียวหายเลยวะ ยอดครับ
วินวดทางขาดเนาะ
เรียนสอบกันวะ ตัวเงี้ยวะ พูดอะไรเลย เงี้ยวะเงี้ยวะพูดอะไร
น้ำเลิกน้ำเลิก
เห็นเลยแบบเข้ากากา ตัวนี้หน่อยถ้าเป็นจับบทถือเนาะ
นั่นนั่นนั่น
จับตัวยังไง
นี่นี่นี่ มาแล้วครับ หมอบแล้วหมอบแล้ว หมอบแล้ว นี่คือจอมยุทธเด้ <laughs> นั่นละ กึ๊บ ว้ายเงาเลยนี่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 หัวมันเลยนี่ละ กึ๊บ มั่ว <laughs>
มั่วจริงเลยมึง ใช่ปะ
โอ้ได้แล้วปล่อยเอาคอนเทนต์ตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่ตม นี่ตัวไงวะ ว่าจะขึ้นอยู่หนึ่งแรงเนี่ย ฮะ ไม่สายมาก่อน
นี่อยู่นี่ปลาคอหน่อยหลายๆ
เคิงมหาปลัย
เอาไป เห็นยังไงนะ
เคิง
กูต้อง
ลงเขิงมึงต้องลงเขิงนั่นละมึงลงเขิง โอ้
ต้องหมุนออกไม่มันออก
ตำหน้าแข้งกูตึกตึกอยู่ ปลาคอไหลแห้งครับ มนตม มนดีครับปลาคอ กุ้งกันไหลครับโอ้ยบักสุย กุ้งอีเล่พูดอ่ะ พูดอ่ะ
เนี่ย น้ำสั่นทำเนี่ย
กุ้ง เอาไอช่อนด้วย
โอ้น้ำสั่นผมนู่นน่ะ
ช่อนด้วย
ปลาปักเกอร์
กุ้ง
เอาไปยังกุ้งเลย
กุ้งไปก้อย
ก็ก่อน
กุ้งสามดอก
เป็นมาหน่อยเพื่อนคนมาคนมา
เฮ้ยไอช่อนไอช่อน
ลุกไม้ไป แม่งเขาเครื่องวันพุธนี่ป่ะ
เอาน้ำก็บอก
ไอ้669
โอ้ ดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ แงว สิกระดุย
ฟันคู่มาเนี่ย
มีคาปาก
หาแม่งเก็บเอา
โอ้โห ตรงนี้คือลมหักแหละ
พี่ได้มากเลยเยี่ยน้ำไหลมา ศีสาป่าโน่น ซ้ำเลย
เฮ้ย ปลาสะเดือด
มึงจะทางไหนก่อน
ตะกี้นี่ จมคาถาแบบว่าให้มันโดดขึ้นฟังเลยเด้ตะกี้ สมัยนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว ของเสียมแล้ว <laughs> สาวไปใส่นี่ สาวไปนั่นก็ล่นมาทั้งทีเขา
มันยังไงลูกตัว
แล้วก็โดดวาดตัว วาดตัว
ได้เสย เอาคือหลายไหนเนี่ยนะ
ตายขึ้น
ทาง
เอานี่ตรงเอา นี่ตาก็ไปกันมามึงนี่กับอีตาบ่
แต่ปอกเป้านะเขารู้ละ
ฮะ
น้ำไหลออกมาบ่ล่ะ
เอาออกยังไง
นี่แหละครับผมวิถีอีสาน บ้านเฮา กับบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับผม กับทงไฮทงนามื้อนี้มาสู่ป่าครับผมอยู่ไฮอยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าล่ะครับผม มาสู่ป่า พูดนะ ป่าบ่ค่อยไหลครับผมเพราะว่า มันโดดขามเหมือน <laughs> อันนั้นก็โดดขามไปฟังคุณนะครับผมหลายไฮนาไฮนั่น สำหรับคลิปนี้ครับผมโคตรบรรยากาศเลยครับผมยามมื้อแลง มีน้องแก่พร้อมครับ ยามมื้อแลงบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละครับผม กับวิถีอีสาน เป็น หม่องที่3แล้วครับผมที่พวกผมมาหา หม่องที่3ลุบทุนทั้ง3ครับ <laughs> ลุบทุนหมดครับ <laughs> ปลาน่ะหลายครับจะโดดคำนี้หมดครับผมนี่ครับมองมันสิได้กำไรครับ 30,000ครับ ตาหน่อยนี่ <laughs> เอาแล้ว อู้ ได้เสืออ่ะ
ไอ้มาร์คจับเลยสตาร์ทไหมเลยนะ
ได้เสืออ่ะ เออ มันเลี่ย ไปครับ ได้เวลาเก็บของครับเก็บข่าวเก็บของครับมือนี้ลุบลุบ <laughs> ลุบเพื่อเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมผู้ใดเมืองบรรยากาศยังมือแรงครับผม มาหาอยู่หากิน มา หา เหมาน้องปลาครับผมสรุปแล้วก็คือ ลุบครับ ลุบมามันสั่ง บรรยากาศโคตรงามครับผม หมุน20 องศาครับตัวสิมาหอดผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม